Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ IWB 77 นั่นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้คือเกม ร้านอาหารนั้นเพื่อนนะหรือร้านอาหารหรูอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็ลืมชื่อไปแล้วนั้นเพื่อน ก็เป็นเกมของ PG เหมือนเดิมครับผมก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม มาดูตารางรายจ่ายครับผมตารางรายจ่ายก็จะมีสัญลักษณ์ scatter 3 ตัวขึ้นไปเข้า feature spin ประมาณ 10 รอบนะน่าจะจำไม่ผิดนะครับผม ส่วนตัว Y ก็น่าจะไม่มีนะเพื่อนนะฮะ แล้วก็มีการซื้อ feature spin ด้วยนะครับผมมาแต่เราไม่ซื้อหรอกมา ไปที่ bet 50ก่อนเลยนะครับเพื่อนครับ ไป10รอบ ขอแบบแจมๆขอแบบแจมๆสวย5ครับผมโอ้โห150เรียบร้อยไป25ครับผมแล้วคูณ5ด้วยแล้วคูณ5ด้วยไม่75ครับผมตอนนี้ combo ต่อหรือเปล่าโอ้โหไปอีก125ครับผมมาดีมาดีมาดีโอ้โหไปอีก50ครับผมตอนนี้430 combo ต่อไหมไม่ต่อฮะโอ้แต่คูณ5ไปหวานเจี๊ยบครับผม หวานเจี๊ยบครับโอ้โห สุดยอดนะ2,150เน้นเน้นครับผม โอ้โหอะไรยังไม่หยุดนะไปกันต่ออีก50ครับผมแล้วยังไงฮะไปกันต่ออีก5ครับผม ยังไง ขออีกโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยสวยงาม30อ่ะเฮ้ยเต็มเต็มว่ะแล้วยังไงสเต็กครับผมโอ้โห500โอ้โห530คูณ4ครับผมโอ้โห หวานเจี๊ยบครับผม ไปอีก 2,000 ครับเพื่อนๆมาขอไปที่500ก็ไม่แย่นะแต่ว่าขอเลือก300ก่อนละกันนะเพื่อน ดี ดีเอา เข้าฟรีแล้วมั้งโป๊ะลงมาไม่ลงมาว่ะเพื่อนเอาหยุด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  สวยสวยสวยขอ4ตัวโอ้โหเลยเฉย เลยเฉยขอ4ตัวเพื่อน เรียบร้อยโอ้โหตัวคูณมาแทนว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี free spin น่ะมา สวยๆเลยครับผมดีฮะ ยังไงโอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบ สวยครับผมคูณ5ฮะเก็บตัวคูณไปก่อนนะฮะ ดีแจ่มครับผม เก็บตัวคูณไปก่อนนะคูณ5มาแล้วครับผม เหลือแต่โอ้โหตัวคูณ2ว่ะคูณ2ไม่มาว่ะเฮ้ยสวยงามฮะ30ครับผมแล้วตัวไหนต่อวะเนี่ยโอ้โหไม่มีเฉยเลยเพื่อน ดี แก้วน้ำสวยงามฮะยังไงครับผมแก้วกาแฟโอ้แก้วน้ำ300ว่ะเอาเน้นๆว่ะ เอาเน้นๆว่ะ360คูณ9เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอีก3 free spin ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ครับผมไปอีก30ฮะยังไงฮะอือหือหัวใจครับผมยังไงตัวไหนต่อโอ้โหไม่มีว่ะเฮ้ย สวยงาม ดี โอ้โหเรียบร้อยอีก1 free spin ฮะ free spin สุดท้ายสวยงาม450ดี อย่างนั้นเลยลูกอย่างนั้นเลยลูกไปอีก30ครับนี่ครับเป็น480ฮะแล้วยังไงครับผมโอ้โห คูณ15ครับผมบานเจี๊ยบครับผม โอ้โห 7,200ว่ะเฮ้ย เฮ้ยหมื่นอยู่นะเฮ้ย ถือว่าไม่ได้แย่กันนะครับถือว่าสวยเลยฮะไปครับ ไปที่สัก500หรือว่า1,000 1,000แล้วกันนะฮะ ไปฮะ อ้าวอย่าบอกนะอย่าบอกนะเรียบร้อยครับผม มาซะสูตรสวยเลยนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าเงียบอ่ะเอาสวยครับโอ้โห 1,500ว่ะ 1,500โอ้โหไปอีก 2,000ว่ะเฮ้ยไปอีก 2,000ว่ะเฮ้ยโอ้โหไปอีก 1,500ว่ะเฮ้ย ไปอีก 1,500ว่ะโอ้โหไปอีก 3,000 เพื่อน โอ้โห 3,000 คูณ 2ว่ะ 16K ก็ลืมไปว่าเบ็ด 1K นั่นเพื่อนนะ ยังไงครับผมอีก4ฮะอีก4ครับผมอีก4 free spin อีก3 free spin ครับผมโอ้โหได้ไหม combo ต่อเฮ้ย ยังไงสวยครับผม 1K ว่ามา โอ้โห คูณ4ว่ะ ไม่ค่อยหวานเสียมสักเท่าไหร่นะเพื่อนสวยงามก็ผมคูณ5ฮะ ได้ยังไงต่อโอ้โห 1,500ครับผมสวยฮะแก้วกาแฟ เรียบร้อยครับผม 1,600 คูณ 9ครับผมโอ้โห 34,000ว่ะเพื่อนๆรวมรางวัลรวมมันก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเพื่อนนะมา ขออีกสักตา2ตาว่ะ สัก3ตาไปผมว่านะ ดีแจ่มฮะ แบบนี้แหละสวยงามอีก500ได้ไงแก้วน้ำไปอีก 1,000 กันไหมครับสวยงามฮะยังไงครับผมโอ้ไปอีก 3,000 แล้วตอนนี้ครับผมรวมคูณ4โอ้โหแล้วคูณ8ครับผมคูณ8บวก5โอ้โหเรียบร้อยครับผมคูณ13ครับ 6,100 คูณ13ช็อตนี้หวานเจี๊ยบ โอ้โห สุดยอดนะฮะ มาได้ยังไงครับผม 79K เน้นๆว่ะเฮ้ย โอ้โหก็โอเคนั่นเพื่อนแล้วก็บวกมาที่ประมาณ120กว่า K นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า